วันนี้มาบริหารกล้ามเนื้อแขนด้านหน้าแขนด้านหลัง และก็หัวไหล่ของเราด้วยอุปกรณ์เพียงดัมเบลเพียงคู่เดียวนะครับผมใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาที ด้วยท่ายืนเท่านั้นครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยไป เริ่มต้นจับเวลาครับหยิบดัมเบลของเราขึ้นมานะครับผมท่าแรกจะเป็นท่า bicep curl นะครับหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังแล้วล็อกเอาไว้ครับเปิดหงายมือไปด้านหน้าแล้วเราค่อยๆพับแขนขึ้นครับผมมาที่บริเวณหัวไหล่แล้วก็ปล่อยแขนลู่ลงเหมือนเดิม ข้อศอกเราจะกดชี้ลงด้านล่างไม่ยกขึ้นมานะครับผมดูจากด้านข้าง หัวไหล่ถึงข้อศอกจะเป็นลักษณะนิ่งๆนะครับแล้วพับแค่ข้อศอกขึ้นมาเอามือและข้อมือขึ้นมาอยู่แถวๆหัวไหล่เท่านั้น 30 วินาทีไปพร้อมๆกันขึ้น และลงมาดูด้านหน้าอีกที 5 วินาที สู้ๆครับ โอเค พัก 10 วินาทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ท่าที่ 2 ครับ ท่าที่ 2 เรียกว่า tricep kickback นะครับผมเราจะยืนแล้วพับตัวลงมาพับสะโพกไปด้านหลัง ดึงศอกขึ้นมาครับ แล้วเราจะเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหลังครับผมถือดัมเบลให้นิ่งนะ แล้วก็ทำการโฟกัสที่การเหยียดแขนให้เป็นเส้นตรงออกไป พยายามเหยียดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราเหยียดได้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเหยียดให้สุดเนาะแต่เหยียดให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้แขนไม่จำเป็นต้องล็อกเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับผม มาอีกนิดเดียว 5 วินาที โอเคท่าถัดไปครับผมเราจะไปบริหารหัวไหล่กันบ้างนะ หยิบดัมเบลขึ้นมาครับ แล้วก็ยกขึ้นมาให้มันอยู่ด้านหน้าของเราเอาตัวดัมเบลมาประกบกันไว้อย่างนี้ครับ แล้วเราผลักขึ้นด้านบน แล้วค่อยๆย่อลงมาที่หน้าอกของเรา แล้วผลักขึ้นด้านบนอีก ทำซ้ำๆอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่ผลักขึ้นเป่าปาก แล้วลง แล้วดัน เราจะบริหารหัวไหล่ด้านหน้าของเรา วันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด 4 เซตนะมา 5 ท่า รวมทั้งหมดเป็น 20 เซตนั่นเองในเวลาแค่ 15 นาทีครับ ดัน ขึ้น โอเค ถัดไป ไปต่ออีกท่าหนึ่ง จะเป็นท่า bicep curl เหมือนกัน แต่เราจะเพิ่มการพับตัวลงไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใช้มือ พับข้อศอก เอาดัมเบลมาหาตัวหน้าอกหาหัวไหล่ของเราเช่นเดิม ทิ้งแขนดิ่งลงพื้นด้านล่างนะครับ แล้วพับแขนขึ้น สังเกตว่าเราจะพับตัวจากตัวข้อสะโพกของเราเนาะ แล้วก็ให้หลังของเราเป็นเส้นตรงไป หน้ามองตรงไปข้างหน้าครับ โอเค ท่าสุดท้ายของเราครับบริหารหลังแขนอีกหนึ่งท่าหยิบดัมเบลขึ้นมา ของผม จับดัมเบลขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ ชี้ไปด้านหลังนะครับพับแขนลง และยกขึ้น มา ลองสังเกตดู ว่าแขนของผมจะพยายามบีบให้แคบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ แล้วก็พับหักไปด้านหลัง และเหยียดแขนขึ้นมา ค่อยๆย่อพับข้อศอกลงและเหยียดแขน โอเค อีก5วินาที โอเคเยี่ยมมากครับทุกคนมาพักกันประมาณ30วินาทีเดี๋ยวเราจะกลับมาเริ่มต้นที่ท่าแรกใหม่ครับ มาหยิบดัมเบลเตรียมตัว หมุน ไหล่และล็อกสะบักไว้ครับหงายมือและหลังจากนั้นครับเราพับแขนขึ้นมา แล้วลงช้าแล้วขึ้นฮึบ เก็บคางยืดหน้าอกไว้บีบสะบัก
I don't know who you are.
อันนี้เราจะได้กล้าม
I don't know what you've been through,
เนื้อแขน ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังและก็หัวไหล่นะครับผมช่วงบนแข็งแรง
why you got scars. Since you walked through the door, I've been trying to reach you,
การหยิบ จับของ ยกของขึ้นทูลหัวศีรษะ
'cause I feel you.
จะทำได้ง่ายขึ้นมาอีกนิดเดียว
What's the story to tell? What's the story behind
2 1 โอเคล
the mountain you're trying to climb?
งครับเปลี่ยน
Think I've heard it before in a movie line.
หยิบดัมเบลขึ้น มา พับตัวล
We can write our own ending this time.
ง พับจากสะโพก
I wanna say no, but I
ดึงแขนขึ้น และเหยียดแขนไปด้านหลัง
I'm so curious about your life,
แบบนี้ พยายามให้หลังของเราไม่ แอ่น
but you're a stranger trying to hide.
และก็ไม่โก้งโค้งไป ด้านหน้า
What I see is not you don't deny.
ด้วยการพับที่ข้อสะโพกเนาะ
I wanna see the rest of you tonight.
มา เหยียด และลง
You spin me
ออกแรงถีบแขนออกไปเหยียดแขนออกไปทุกครั้ง เราจะรู้สึกชาๆที่หลังแขน
How can I trust
โอเคมา กลับมาที่ท่าหัวไหล่ของเรา เอาดัมเบลมา ประกบกันไว้ ที่ด้านหน้าอกและดันขึ้นฟ้า แล้วค่อยๆย่อลง และยืดแขนขึ้น เหยียดแขนออกไปพยายามบีบศอกมาด้านหน้าไว้ ให้หัวไหล่ด้านหน้าทำงาน และยกขึ้นไปให้อยู่ข้างๆหูของเราเลย เหยียด ย่อ และผลักขึ้นไป 3 2 1 โอเคเยี่ยมมากครับถัดไป พับตัวไปด้านหน้าเด้อ ถอยก้นพับตัว และพับแขนขึ้นมา
Know what to look for.
ท่านี้ pressure core
Give a clue.
ช่วยให้แขนด้านหน้าแข็งแรงมากขึ้น
To move me
บีบขึ้นมา
superstar.
แขนทิ้งดิ่งลงด้านล่างอย่างเดียว หลังจากนั้นใช้ข้อศอกเป็นจุดหมุนในการพับแขนขึ้นมา หงายมือไว้เหมือนเดิม มาอีกนิดเดียว สู้ๆครับ โอเค ไปกันต่อ ท่าสุดท้ายของเซตที่2 ยืนเหยียดแขนและพับแขนไปด้านหลัง และเหยียดขึ้นมา มาพับ และเหยียดตรง ย่อเข่าเล็กน้อย พยายามอย่าให้หลังแอน และเหยียดขึ้น เหยียดขึ้นมา สู้ๆครับ อีกนิดเดียวบีบข้อศอกเข้าหากันไว้ หลังแขนจะได้ทำงานเยอะๆ โอเค มาพัก 30 วินาทีแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่เซตที่ 3 กันครับผม จังหวะนี้เป็นเวลาพักจิบน้ำได้นะ มาเต็มตัวหยิบดัมเบลขึ้นมา หมุนหัวไหล่ล็อกสะบักครับ ยืดหน้าอกเก็บข้าง และพับแขนขึ้น ถึงหัวไหล่และทิ้งดิ่งลง พยายามออกแรงต้านให้ลงช้าๆนิดหนึ่ง เราจะได้เกร็งกล้ามเนื้อมากขึ้น กล้ามเนื้อไบเซปทำงานหนักขึ้นนั่นเอง ท่านี้เราใช้ตอนไหนเราใช้เวลาที่เราไปจ่ายตลาดใช่ไหม แล้วเราหิ้วถุงอย่างนี้เนาะ พับขึ้นมา แขนแข็งแรง หิ้วของได้หนักมากขึ้น <laughs> ถัดไป หลังแขนแข็งแรงครับผม ใช้ตอนไหน ใช้เวลาที่เราผลักประตู ใช้เวลาที่เราดันตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้หรือลุกขึ้นจากพื้นนั่นเอง มา เหยียดแขนแล้วพับกลับ จังหวะที่เหยียดแล้วเป่าปาก พับกลับมาแล้วหายใจเข้า มาเป็นจังหวะช้าๆไม่ต้องรีบเหยียด แล้วพับกลับ เหยียด ชาแขนสุดๆไปเลย อีกหนึ่งทีมาสู้ๆทำไปพร้อมกัน โอเค ท่าถัดไปหัวไหล่ด้านหน้ากันครับ หยิบดัมเบลขึ้นมา ประกบกันไว้ที่หน้าอก และดันขึ้นด้านบน และลงมาที่หน้าอกเหมือนเดิม ดันขึ้น เอาแขนลงมาที่ข้างๆหูของเรา และเหยียดด้าน พยายามไม่ให้หลังแอน ขมิบก้นเกร็งก้นไว้ ดันขึ้นฟ้า หัวไหล่ด้านหน้าทำงาน แกนกลาง ทำงานไปด้วย เวลาที่เราแบกของหนักๆ โอเค ถัดไปครับ ท่าที่4พับตัวลง และพับแขนขึ้นมา และทิ้งแขนดิ่งไว้ พับขึ้น มา พยายามขึ้นเร็ว แต่ฝืนลงช้าๆนิดหนึ่ง พับขึ้นไว และลงช้า อย่าให้หัวไหล่ และก็ข้อศอกของเราเคลื่อนที่มาก ใช้การพับจากตัวข้อศอกเพียงอย่างเดียว ที่เหลืออยู่นิ่งๆ โอเค มาท่าสุดท้ายครับ เปลี่ยนไปถือดัมเบล แล้วจับที่ตุ้มทั้งสองข้างก็ได้ แล้วพับแขนลงไปด้านหลัง และเหยียดกลับขึ้นมา ลง และเหยียดขึ้น ไป และเหยียดขึ้น มาสู้ๆครับ เหยียดแขน แล้วพับลง หลังแขนแข็งแรงท่านี้ พับลงไปให้ถึงท้ายทอย แล้วก็เหยียดกลับขึ้นมา อีกนิดเดียวมา 3 2 1 และ 0 โอเค อีกเซตหนึ่งครับมา จิบน้ำ สู้ๆ ตอนนี้ ผมเปียกไปทั้งตัวแล้วนะ 15 นาทีเท่านั้น แต่ว่าเหนื่อยใช้ได้เลยครับ มาอีก 15 วินาที
You and me, everything that we've been through has made us strong.
หยิบดัมเบลขึ้นมาครับ ท่าที่ 1 วนกลับ
You won't believe we've had our gray, but
มา หมุนหัวไหล่ล็อกหงายมือ ยืดหน้าอกเก็บข้าง
it shows the way. Not looking for no,
ขึ้นเร็วแต่ลงช้า ศอกอยู่นิ่ง หัวไหล่กดลงหาพื้นหาสะดือ ไม่ยักไหล่ขึ้นเนอะ มา 15 วินาที พยายามล็อกข้อมือเอาไว้ อย่าให้ข้อมือหักลง 5 4 3 2 1 0 โอเค ต่อไป tricep kickback ครับ หลังแขนแข็งแรง พับตัวพับสะโพก มา ย่อเข่าเล็กน้อย พับสะโพก ดึงแขนขึ้น และเหยียดศอกออกไปด้านหลัง เหยียดแขน สู้ๆครับท่านี้ เพื่อแขนที่สวยงามของเรา กดหัวไหล่ลงด้านล่างแต่บีบสะบักไปด้านหลังพร้อมๆกับเหยียดแขน มา 10 วินาที 4 3 2 1 โอเค ถัดไปท่าที่ 3 ครับผม ดัมเบลขึ้นมาประกบกันอยู่ที่หน้าอก และดันขึ้นฟ้า
I'll stay in bed.
ฮึบ และลง
That you're next to me.
และผลักขึ้นหัวไหล่แข็งแรงไหล่สวยงาม
You're everything that I could ever want. Your touch so soft.
สร้างกล้ามเนื้อไหล่กัน ท่านี้เลยเวลาที่เราหยิบของเก็บขึ้นเชลฟ์ต่างๆเนาะ เราต้องทูนของขึ้นศีรษะแบบนี้ เพราะฉะนั้นหัวไหล่ต้องแข็งแรงแขนต้องแข็งแรง โอเค ท่าถัดไป กลับมาที่ bicep curl อีกครั้งครับ แต่เพิ่มการพับตัวลง และพับแขนขึ้นมาหงายมือ แอนหน้าอก เก็บข้าง บีบสะบัก แขนดิ่งชี้ลงกับพื้น แล้วพับที่ข้อศอกขึ้นมา ศอกอยู่ข้างๆลำตัว พยายามให้ตัวโยกน้อยที่สุด ใช้แค่มือในการพับข้อศอกขึ้นมาเท่านั้น อีกนิดเดียว 5 วินาที โอเค ท่าสุดท้ายแล้ว ถือดัมเบล มือสองข้างถือที่ตุ่ม เหยียดขึ้นฟ้า และพับลงด้านหลัง และเหยียดขึ้นมาไป บีบข้อศอกไว้ มันจะโดนที่หลังแขนมากขึ้น สู้ๆสู้ๆสุดท้ายแล้ว20 วินาที เป่าปาก ลงหายใจเข้า ขึ้นและหายใจออก มานิดเดียวครับไป กัดฟันอีกนิด 5 4 3 2 1 0 โอเค จบไปแล้วสำหรับคลิปบริหารกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ของเรานะครับ มันบริหารบ่อยๆนะ แล้วกล้ามเนื้อช่วงบนของเราก็จะแข็งแรงเวลาที่จะหยิบจับใช้ชีวิตประจำวันก็ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมออกกำลังกาย และก็สร้างสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วเจอกับคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ